พวกเราเป็นผู้ปฏิบัติใกล้ชิด พระพุทธศาสนา โปรด ให้ได้ทำตัวของเราให้ได้รับผลประโยชน์จากความใกล้ชิด ที่มีต่อพระศาสนา จริงๆ อย่าให้เป็นทำนองนิทานอิโตอีสป ที่นำมาสอนเด็ก ซึ่งนักเรียน สมัยก่อน รู้สึกจะได้ผ่านทุกคนในนิทานเรื่องนี้ เป็นเรื่องย่อๆแต่มีเนื้อความที่สำคัญสำคัญเป็นเครื่องเทียบเคียง กันกับพระศาสนาได้ดี คือเทียบเคียงตัวของเรา กับสิ่งดีชั่วได้ อย่างดี ในเนื้อหาของนิทานนั้น มีอยู่ว่า ไก่แจ้ตัวหนึ่ง เที่ยวคุ้ยเขี่ยหาอาหาร ไปพบพลอยเม็ดหนึ่งงามดีมีค่ามาก จึงพูดเปรยๆขึ้นว่า ถ้าเจ้าของของเจ้ามาพบเจ้าเขาเช่นนี้ เขาคงเก็บเจ้าไปฝังไว้ในหัวแหวนตามเดิม แต่นี้จะไม่มีประโยชน์อะไรแก่เรา สู้ข้าวสุกข้าวสารเม็ดเดียวก็ไม่ได้ ว่าแล้วก็คุ้ยเขี่ยเลยไปในแปลงอื่น แล้วก็สรุปเนื้อความแห่งนิทานนั้นว่า ของที่ดี ย่อมมีประโยชน์แก่ผู้ที่รู้จักใช้เท่านั้น นี่ อะไรเล่าเป็นเพชรเป็นพลอย อะไรเล่าเป็นข้าวสุกข้าวสาร อันนี้เป็นไปตาม ประเภท และจริตของสัตว์ ที่จะเห็นสิ่งต่างๆว่าเป็นประโยชน์สำหรับตัว ข้อเทียบเคียงนี้ก็ยังไม่เป็นความเสียหายสำหรับสัตว์ ที่มีวิสัยจะต้อง ถือสิ่งนั้นๆเป็นประโยชน์ สำหรับ ตัว เนื่องจากว่าที่อยู่อาศัย อาหารการกินของสัตว์ กับมนุษย์ มีความแตกต่างกันฉะนั้นความนิยม ในรสอาหารหรือประเภทของอาหารจึงมีแตกต่างกันอยู่บ้าง ดังที่ ไก่แจ้ ซึ่งเป็นนิทานผ่าน ได้อธิบายผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ แต่เมื่อเทียบกับมนุษย์ของเรา ผู้ที่มีความรู้สึกดีชั่ว อันแตกต่างจากสัตว์แล้ว นั้น รู้สึกว่ามนุษย์ของเราจะมีส่วนเสียเปรียบ สัตว์อยู่ไม่ใช่ไม่ใช่น้อย คือสัตว์เขาเห็นเพชรพลอยไม่เป็นประโยชน์สำหรับเขาจริง แม้เขาจะไปทำอะไรก็ไม่เป็นประโยชน์สำหรับเพชรพลอยนั้น แต่ข้าวสุกข้าวสารนั้นเป็นประโยชน์สำหรับสัตว์ประเภทที่นิยมข้าวสุกข้าวสารเป็นอาหารจริง สัตว์ที่มีผลไม้เป็นอาหารผลไม้ก็เป็นประโยชน์สำหรับสัตว์ประเภทนั้นๆสัตว์ประเภทใดมี วัตถุสิ่งใด เป็นอาหาร มีความนิยมมา ตามกำเนิดของเขา สิ่งนั้นๆก็เป็นอาหารและสำเร็จประโยชน์ให้สัตว์ได้ตลอดมา แต่การอ้างนิทานเรื่องนี้มานั้น เพื่อเป็นการสอนมนุษย์ของเราโดยตรง ไม่ได้เป็นการตำหนิสัตว์ที่มีนิสัย ผิดกันกับมนุษย์เรา ซึ่งจะให้นิยมเหมือนกัน อย่างนั้น ย่อมเป็นไปไม่ได้ แต่มนุษย์ของเราเป็นผู้รู้จักดีชั่ว ทุกสิ่ง ผิดกับสัตว์ เรียกว่าเป็นคนละโลกแม้จะอยู่ในโลกแผ่นดินอันเดียวกันก็ตาม ดังนั้นนิทานนี้จึงเป็นการตำหนิมนุษย์ของเรา ผู้ที่รู้จักดีชั่วแต่ไม่สามารถจะ หาสิ่งที่ที่ดีและชั่ว สิ่งที่ดีและแก้ไขสิ่งที่ชั่ว ได้ คำว่าเพชรพลอยในสถานที่นี้ก็หมายถึงความดี